เก้าอี้ตัวนี้สังเกตดูดีๆนะฮะมันมันจะมีน็อตอยู่ ไม่เกินแปดตัวถ้าผมจำไม่ผิดจะแปดตัวพอดี เราเป็นนักฟิสิกส์เรารู้ว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันมีจุดรับแรงอะไรต่างๆทั้งหลายของมันอยู่ นะฮะ ที่ขาข้างล่างที่พนักที่พนักนี่สำคัญถ้าใครอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นยืนขึ้นมาดูนิดหนึ่งนะ จะเห็นว่าไอ้ไอ้ตัวเก้าอี้มันเนี่ย สิ่งที่มันจะเริ่มเสียครั้งแรกเนี่ยมันก็คือ ตัวเนี้ย นะมันจะโยกเยกโยกเยกนะเมื่อโยกเยกแล้วนี่จุดรับแรงต่างๆจุดรับแรงต่างๆทั้งหลายนี่มัน มันจะเปลี่ยนไปมันจะผิดจากสิ่งที่เราดีไซน์ไว้ มันจะเริ่ม deteriorate มันจะเริ่มเสีย อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเก้าอี้ตัวนี้ มันเป็นเก้าอี้ตามห้องเลคเชอร์ด้วยสังเกตดูดีให้เก้าอี้เลคเชอร์ต่างๆทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในห้องเลคเชอร์เนี่ย ถ้าเรานั่งมันโยกสักพักแล้วไม่ไม่ไม่มีใครไปทำอะไรกับมันเนี่ย มันจะ เจ๊งมันจะพังในเวลาอันรวดเร็วยิ่งแล้วก็ จะปรากฏว่ามันจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่จะเสียไปโดย เวลายังไม่ถึงเวลาอันควรนะเพราะฉะนั้นจริงๆเราเราทำยังไงฮะ ไขควงหนึ่งตัวนะฮะกับเก้าอี้ตรงนี้เนี่ยนะ หมุนเข้าไป นะหมุนเข้าไป ข้างนี้สี่ตัวถ้าขาโยกอีกสี่ตัวข้างล่าง เก้าอี้ตัวนี้จะใช้ไปอีกหลายปี นะเพราะฉะนั้นมองเอ่อเรื่องเรื่องนี้ให้ให้ข้อข้อคิดอะไรกับผมนะมันเกิดขึ้นตอนตอนที่ผมเกิดความเศร้าใจมากขออนุญาตนะผมผมผมไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าใครความเศร้าใจที่เกิดขึ้นกับผมก็คือว่าผมเห็นบุคลากรคนหนึ่ง ยกเก้าอี้ของตัวเองที่นั่งมาแล้วเนี่ยแล้วไอ้น็อตสี่ตัวนี่มันหลวมเอามาตั้งที่ห้องส่วนกลางแล้วก็ยกเอาไอ้เก้าอี้ตัวที่ตึงๆเนี่ยกลับเข้าไปใช้ตัวของเป็นของตัวเองที่ห้อง นะทั้งนั้นที่ไอ้ไขควงตัวเดียวเนี่ยไขควงตัวเดียวเนี่ยเสียเวลาไม่ถึงห้านาทีนะ ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็เอามาไขเสร็จแล้วมันมันก็ดีเหมือนเดิมเหมือนเท่ากับไอ้เก้าอี้ตัวที่เขายกเข้าห้อง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะจะฝากไว้ให้พวกเราคิดนะฮะว่า ภาควิชาของเราเนี่ยนะถึงแม้ว่าตอนนี้เรา เราสามารถจะพูดได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่มีงบประมาณเยอะ หมายความว่าเดี๋ยวนี้เรามีงบประมาณเยอะพอสมควรแล้วนะก็แสดงความยินดีกับหัวหน้าภาคปัจจุบัน ไอ้เรื่องต่างๆต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยถ้าเราใส่ใจกันมันนิดนึงเราสามารถจะทำให้จะช่วยให้ ภาษีราษฎรเนี่ยมันประหยัดไปได้อีกหลายตังค์ แล้วก็อยากจะฝากหัวหน้าภาค นะไอเดียไอ้ความคิดอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันมันมันทำให้เกิดความคิดว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามนะถ้าเราจะขันน็อตมันซะบ้าง มันจะฟังก์ชันดีขึ้น ถ้าเปรียบเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นภาควิชา ถ้าอาจารย์ทิ้งให้น็อตจุดนั้นมันหลวมจุดนี้มันหลวมสักพักนี่ทุกต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมันจะขยับจะมาหลบโอเค เนาะ จบนี้มั้ง นะเรื่องเรื่องเรื่องเก้าอี้จบเนาะเก้าอี้จบเนาะก็สสรุปก็ว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนึ่งจะต้องพกไขควง นะสองถ้าเป็นผู้บริหารก็รู้จักขันน็อตซะบ้างเนาะในบางจุดบางอัน เอ๊ะเรื่องเรื่องเรื่องที่สามผมว่าเรื่องอะไรวะ